ครับ สวัสดีครับ พบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการเสี่ยงทายทำนายทายทักดูดวงกันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคยนะครับ คลิปวิดีโอการทำนายดวงนี้ผมจะทำขึ้นด้วยตัวผมเองเพียงคนเดียว ไม่มีทีมงาน ไม่มีผู้ช่วย ไม่มีแอดมิน ไม่มีลูกศิษย์ใดๆทั้งสิ้น ผมไม่ได้รับสอนนะครับ หากใครมาบอกว่าเป็นทีมงานผมอย่าไปเชื่อเขานะครับโปรดระวังผู้แอบอ้างนะครับ สมัยนี้มีอะไรแปลกๆมากมาย วิธีเอาตัวรอดคืออย่าโอนไวอย่าใจอ่อน อย่าเชื่อคนง่าย อย่าโอนเงินให้ใคร และอย่ากดลิงก์แปลกๆนะครับ โอเค และที่สำคัญคือผมจะไม่มีการติดต่อหาใครก่อนทั้งสิ้น ไม่มีการขอผลประโยชน์ใดๆนะครับ โอเค มาเข้าเรื่องการดูดวงทำนายทายทักกันวันนี้ก็จะมาดูดวงเสี่ยงทาย random กันด้วยไพ่ทาโร่ไพ่ยิปซีเช่นเคย ตามปกติซึ่งผมก็จะใช้ไพ่1สำรับหรือ2สำรับ ซึ่งวันนี้ผมจะเลือกใช้ไพ่1สำรับนะครับ คุณไม่ต้องเลือกกองไพ่นะครับ การทำนายของเราอ้างอิงตามแนวทางสากลนิยมตามแนวทางตะวันตก ผมไม่ได้มีพลังวิเศษใด ๆ นะครับทำนายไปตามหน้าไพ่ทำนายไปตามตำรา หัวข้อที่เราจะดูวันนี้ก็ เบาๆสบายๆไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่านเช่นเคย ดูได้ทุกธาตุทุกราศีไม่จำกัดวันเดือนปีเกิด ไม่ต้องใช้วันเดือนปีเกิดนะครับ ดูได้ทุกราศีเป็นการเสี่ยงทายชนิดหนึ่ง ข้อดีและเสน่ห์ของการเสี่ยงทายคือเราไม่ได้ฟันเปรี้ยงไปว่าชีวิตคุณจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเป็นอย่างนี้นะไม่ใช่ แต่มันเป็นการเสี่ยงทายดูไปด้วยกันว่าโอกาสที่บางสิ่งบางอย่างจะเกิดขึ้นนั้นจะเกิดกับคุณหรือไม่ มาลุ้นกันว่าจะเกิดหรือไม่ นี่คือเสน่ห์ของการเสี่ยงทายนะครับ ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่เสี่ยงทายให้คุณนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อที่ว่าเขาอยากมัดใจคุณไม่อยากให้คุณไปไหนอีกแล้ว มีคนรักคุณแหละ เขาอยากเข้ามามัดใจคุณไม่อยากให้คุณไปไหนอีกแล้วนะครับน่าสนใจอีกเช่นเคย หัวข้อเบาๆสบายๆเกี่ยวกับความรักไม่มีพิษไม่มีภัยดูได้ทุกท่าน ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนเปิดไพ่ให้คุณวันนี้คุณได้ไพ่ สอดคล้องกับหัวข้อเป๊ะเลยอัศวินดาบ Knight of Swords คนนี้กำลังมีความใจร้อนเกี่ยวกับเรื่องของคุณ เขาอยากพุ่งทะยานเข้ามาหาคุณ ไม่ว่าตอนนี้คุณจะคบหากันในสถานะใดก็แล้วแต่มีปัญหากันหรือไม่ก็แล้วแต่ คนคนนี้อยากมาหาคุณแต่อาจจะยังมาไม่ได้ในทันที คนคนนี้ใจร้อนมาก เขากลัวคุณจะไม่รักเขากลัวคุณจะไปมีคนอื่น หรือแม้แต่ บางคนเขารู้จักคุณดี เขากลัวคุณจะมีความสุขกับความโสดแบบนี้แล้วจะไม่เอาเขาไม่รักเขาเขาอยากเข้ามาหาคุณนะครับไม่ธรรมดา ดูแล้วเขารักเขาชอบคุณมากเลยนะ แล้วอยากมาพิชิตใจคุณอัศวินดาบเนี่ยอยากมาพิชิตใจก็ได้ อยากมามัดใจก็ได้ เขาไม่อยากให้คุณไปไหนแล้วนะครับมาดูกันต่อนะ แล้วก็ ราชาดาบ คุณเคยดุเขาหรือเปล่า คุณเคยไปเข้มงวดอะไรกับเขาหรือเปล่า ขออภัยไม่ได้ว่านี่ทำนายตามหน้าไพ่ ราชาดาบเขามองคุณเป็นผู้มีอำนาจนะ เรียกว่าในความสัมพันธ์ถ้าคบหากันอยู่ เขาแทบจะยอมคุณทุกอย่าง หรือคุณเคยไปดุอะไรเขาหรือเปล่าประมาณนี้ อาจจะเคยมีเรื่องขัดแย้งกัน หรือถ้าไม่เคยขัดแย้งกันแปลว่าคุณดูดีมีอำนาจ หรือแม้แต่คุณทำงานที่ต้องใช้อำนาจวาสนาบารมี มียศมีตำแหน่งแบบนี้ทำให้หลายคนเกรงใจรวมถึงเขาด้วยประมาณนี้ ไหนมาดูกันต่อสิ อัศวินดาบกับราชาดาบ พลังงานเรียกว่าสูสีเลย แต่คุณจะมี power มีพลังมากกว่าเขานะครับ เขาเกรงใจคุณ แต่เขาก็มีความใจร้อนอยากมาพิชิตใจคุณอยู่ โอเค High Priestess นักบวชหญิงราชินีพระจันทร์สตรีผู้สูงศักดิ์ไม่ว่าคุณจะเป็นชายหรือหญิงก็ตามแต่เมื่อหยิบได้ใบนี้พลังงานรวมคือผู้มีอำนาจวาสนาบารมีมีความสูงศักดิ์ในเรียกว่าพื้นชะตาหรืออะไรก็แล้วแต่มันไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องอยู่ในสังคมไฮโซแต่คนมองคุณสูงมากคนส่วนใหญ่มักจะมองคุณแบบให้เกียรตินะครับแล้วก็ชื่นชมอะไรแบบนี้ยกคุณไว้ในที่เรียกว่าโอ้โหขึ้นหิ้งอะไรแบบนี้ยกย่องพูดง่ายๆยกย่องมากๆคนคนนี้ก็เช่นกันเขายกย่องคุณและเขามองว่าคุณเป็นคนมีเสน่ห์ลึกลับอย่างน่าประหลาดใจคุณมีเสน่ห์ชนิดที่ว่าเขาอาจจะต้องหวงคุณเลยหวงว่าคุณจะไปมีใครเข้ามาชอบไหมจะไปมีสังคมใหม่ๆไหมมีคนใหม่ๆเข้ามารู้จักคุณแทบทุกวันจากหน้าที่การงานที่คุณทำอยู่อะไรแบบนี้หรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ของคุณเอื้อต่อการพบปะผู้คนใหม่ๆก็เป็นไปได้นะครับต้องพบปะผู้คนใหม่ๆอยู่เสมอทำให้เขาแอบหวงแอบห่วงแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากนักเพราะดูอย่างที่กล่าวไปแล้วว่าดูคุณจะมีอำนาจมากกว่าเขาหรือเขาเกรงใจคุณมากๆแล้วเขาจะเข้ามามัดใจคุณยังไงด้วยวิธีไหน เขาคนนี้เป็นคนใกล้ชิดคุณใช่หรือไม่ ใช่ ราชินีถ้วย เขาคนนี้หรือเธอคนนี้เป็นคนใกล้ชิดคุณอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแฟนกันนะไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นแฟนกันอาจจะกำลังจีบๆกันอยู่ชอบๆกันอยู่หรือเล็งๆกันอยู่แบบนี้ก็เป็นไปได้แต่สิ่งสำคัญคือต้องเคยเห็นหน้าเห็นตากันอยู่แล้วรู้จักกันอยู่แล้วมีตัวตนจริงๆอย่างน้อยก็มีเพื่อนร่วมกันอยู่ในสังคมเดียวกันชนิดที่ว่าเป็นใครก็ไม่รู้ทักข้อความแชทมาจีบแบบนี้อย่าไปยุ่งนะครับระวังโดนหลอกนะแบบนั้นนะอย่าไปยุ่งต้องรู้จักกันแล้วเท่านั้นมีตัวตนจริงๆเท่านั้นคนคนนี้มองคุณในสองแง่มุมแง่มุมแรกคือเขามองคุณด้วยความเคารพยำเกรงในอำนาจวาสนาบารมีแต่อีกแง่มุมหนึ่งเขาก็มองว่าคุณน่าทนุถนอมมากเช่นกันในคนเดียวกันคุณอาจจะมีลักษณะสองบุคลิกที่เอาไว้เลือกใช้กับบุคคลต่างๆเช่นเข้มงวดเข้มแข็งเวลาทำงานแต่อ่อนโยนกับครอบครัวอ่อนโยนกับเพื่อนฝูงแบบนี้เป็นไปได้นะครับ เป็นเรื่องปกติที่คนเราสามารถมีหลากหลายบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมเหมาะสมกับผู้คน ตัวตนหนึ่งไว้ใช้กับสังคมไว้ใช้กับการทำงาน อีกตัวตนหนึ่งไว้ใช้กับเพื่อนสนิทญาติสนิทมิตรสหายแบบนี้เป็นไปได้ คุณมีทั้งแง่มุมดุดันเข้มแข็งและน่ารักในคนเดียวกัน แล้วเขาจะทำยังไงต่อไป โอ้ Magician คนนี้สายมู คนนี้ขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สายมูไม่ได้แปลว่าจะต้องไปทำมนต์ดำอะไรใส่คุณไม่ใช่ การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ การไหว้พระหรือแม้แต่การทำอะไรตามความเชื่อที่เป็นด้านขาว เป็นด้านเสียสร้างสรรค์นะ เป็นความสร้างสรรค์ เช่นการอธิษฐานขอพรความรัก ไปกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือ ขอให้คุณรักเขา ขอให้โชคดีมีชัยอะไรแบบนี้ ถือเป็นสายมูก็ได้ หรือถ้าจะไม่มูขนาดนั้น เป็นไปได้ว่าคนคนนี้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมชอบนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระ แม้แต่ชอบเข้าวัดชอบทำบุญทำกุศล บางคนชอบปฏิบัติธรรม ไม่ว่าจะเป็นการไปปฏิบัติธรรมที่บ้านหรือที่วัดก็แล้วแต่ และพลังงานนี้สามารถสลับฝั่งเป็นฝั่งตัวคุณก็ได้เช่นกันนะครับ คุณมีโอกาสที่จะเป็นคนที่มีจิตใจเป็นกุศลทำบุญทำกุศลอยู่เสมอก็เป็นไปได้ ผมมองว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้เป็นเรื่องราวของคนที่ศีลเสมอกันจริตตรงกันมาเจอกันเพียงแต่เขามีความเกรงใจคุณ คุณดูมีแต้มต่อเหนือกว่าเขาเท่านั้นเองประมาณนี้ และใบนี้ยังทำนายเพิ่มเติมได้อีกด้วยนะว่า Magician เนี่ยคือปาฏิหาริย์ดีๆที่อาจจะเกิดขึ้นกับความรักความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ก็เป็นไปได้ และถ้าคุณบางท่านที่มาดูคลิปนี้ยังไม่คาดหวังเรื่องความรักความสัมพันธ์ ผมทำนายเพิ่มให้อีกความหมายหนึ่งว่าใบนี้แปลว่าจะเกิดสิ่งดีๆราวปาฏิหาริย์กับชีวิตของคุณ ปัญหาต่างๆจะคลี่คลายการงานการเงินจะดีขึ้นแบบนี้ ถ้าคุณไม่สนใจความรัก คุณจะโชคดีในเรื่องอื่น แต่ถ้าคุณกำลังสนใจเรื่องความรัก คุณมีโอกาสสมหวังเรื่องความรัก และในบางท่านที่ทำบุญทำกุศลมาดี มีโอกาสสมหวังแทบทุกเรื่องหรือทุกเรื่องเป็นไปได้ อย่าได้ประมาทพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้าคุณทำคุณงามความดีมาโดยตลอด คุณมีโอกาสสมหวังทุกเรื่องโดยลำดับ ช้าเร็วมากน้อยแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านที่ทำมานะครับ เขาอยากจะมามัดใจคุณ ใจจะขาดแล้วตอนนี้ เขากลัวคุณหายไป โอ้ยสองถ้วย น่ารัก เรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมากและไพ่ก็ออกมาตรงเหลือเกิน สุดยอด2ถ้วย Two of Cups ไพ่เนื้อคู่ ไพ่กัลยาณมิตร ใบนี้ตีความได้หลายอย่าง เอาอย่างแรกก่อน ถ้าคุณกับเขายังไม่ได้เป็นอะไรกัน ยังเป็นแค่คนรู้จักนะ คนคนนี้เป็นกัลยาณมิตรที่ดี เป็นเพื่อนที่ดี เป็นคนที่หวังดีกับคุณอย่างจริงใจ เขามาดี เขาอยากให้คุณได้ดี เขามีความหวังดีต่อคุณ และอีกลำดับขั้นตอนหนึ่ง ถ้าคุณกับเขาเริ่มจีบๆกันหรือชอบๆกัน มีโอกาสพัฒนาถึงขั้นครองคู่ไม่ธรรมดา และตีความเพิ่มเติมได้ด้วยว่าคนนี้อยากมามัดใจคุณจริงๆ มีโอกาสที่การที่เขาไปมูไว้เมื่อกี้หรือการสวดมนต์ขอพรไหว้พระใดๆก็แล้วแต่ตามความเชื่อเขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา เขาเชื่อว่าคุณคือเนื้อคู่ของเขา หรือในทางกลับกันคุณเองก็ด้วยที่เชื่อว่าเขาคือเนื้อคู่ของคุณ ต่างฝ่ายต่างมีเซนส์บางอย่างที่เชื่อมั่นซึ่งกันและกันว่านี่แหละคู่ของฉันประมาณนี้ อันนี้เป็นกรณีของคนรักกันหรือว่าจีบกันนะครับ แต่ถ้าคุณไม่ได้รักกันไม่ได้จีบกันแบบนี้ก็แปลว่าคุณจะได้เพื่อนดีได้มิตรดีเข้ามาสนับสนุนส่งเสริม และอีกกรณีหนึ่งถ้าคุณไม่คาดหวังเรื่องความรักเลย คุณจะได้มิตรดีได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อนฝูงแฟนคลับ FC ต่างๆ ลูกค้าต่างๆ สนับสนุนให้กิจการงานของคุณก้าวหน้าด้วยดีไพ่หนึ่งใบตีความได้หลากหลายอย่างมากสองถ้วยคือเนื้อคู่คือกัลยาณมิตรก็จริง แต่ไม่ได้แปลว่าจะต้องแต่งงานครองคู่เสมอไป เป็นมิตรที่ดีสำหรับแวดวงการงานก็ได้เช่นกันประมาณนี้แล้วแต่ว่าคุณคาดหวังสิ่งใดอยู่ อยากได้เพื่อนก็จะมีเพื่อนที่ดี อยากได้แฟนก็จะได้แฟนดี ถ้ามีแฟนดีอยู่แล้วก็จะได้ครองคู่กันมีความสุขแน่นอนใบนี้หายห่วง เขาจะมามัดใจคุณ ผมค่อนข้างเชื่อว่าเขาจะมัดใจคุณสำเร็จ โอเค มาดูกันต่อนะครับ พลังงานไม่ธรรมดาวันนี้ ไพ่ยังดีล้วนๆอยู่ เขาอยากมามัดใจคุณ เขาจะไม่ให้คุณไปไหนแล้วล่ะ อยากมาผูกมัดคุณทั้งตัวและหัวใจ นี่ <laughs> สี่ดาบ Four of Swords คนคนนี้คิดการใหญ่คิดการไกลวางแผนละ จะทำยังไงกับเหตุการณ์นี้ดี จะมัดใจคุณด้วยวิธีไหนดี จะเข้าหาคุณช่วงเวลาไหนดี จะบอกรักคุณดีหรือไม่ จะเผยใจทันทีเลยไหม หรือจะเก็บไว้ก่อนค่อยๆเนียนเข้ามาอะไรแบบนี้ คนคนนี้กำลังครุ่นคิดเป็นอย่างมาก น่าสนใจ แล้วก็ แอบลุ้นไปด้วยเลย บอกแล้วเรื่องเชียร์ให้คนรักกันเราถนัดมาก ได้บุญได้กุศลนะครับ เห็นคนรักกันแล้วก็ชื่นใจ แล้วก็ เขาจะมามัดใจคุณแล้ว โอ้โหสามถ้วย ยินดีล่วงหน้าสามถ้วยไพ่แห่งการเฉลิมฉลองผู้คนชูถ้วยชัยโยโห่ร้องยินดีแบบนี้ชัดเจนมากสามถ้วยคือการเฉลิมฉลองยินดี เป็นนิมิตหมายอันดีแนวโน้มที่ดีว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสประสบความสำเร็จ ความสัมพันธ์ครั้งนี้มีโอกาสเฉลิมฉลอง อย่างน้อยที่สุดคือได้มิตรที่ดีได้เพื่อนที่ดี มีความยินดีร่วมกันนะ อย่างแรกนะ ถ้าคุณไม่คาดหวังเรื่องความรัก จะมีความยินดีร่วมกันในเรื่องการงาน มีโอกาสเฉลิมฉลอง ปิดโปรเจกต์ได้ยอดขายพุ่งทะลุเป้าอะไรแบบนี้กำไรงามค้าขายดีกำไรงามอะไรแบบนี้นี่คือเบื้องต้นถ้าคุณไม่คาดหวังความรัก แต่ถ้าคุณคาดหวังความรักคุณจะมีคนดีๆเข้ามาในชีวิต ได้มิตรดีเพื่อนกลายเป็นแฟนแฟนกลายเป็นคู่รักแบบนี้นะครับ หรือคนที่คบกันอยู่แล้วถ้างอนๆกันอยู่ตึงๆกันอยู่ คุณจะกลับมาคืนดีกันได้ เคลียร์ใจกันได้ มีเรื่องยินดีร่วมกัน และสำหรับคนที่มีคู่แล้วอยู่ด้วยกันแล้วอะไรแบบนี้มีโอกาสเฉลิมฉลองถึงขั้นเรียกว่าอาจจะมีการได้บ้านใหม่รถใหม่แม้แต่การมีลูกด้วยกันอะไรแบบนี้ก็ยังเป็นไปได้เลย เอาเป็นว่าความยินดีทั้งหลายทั้งปวงที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับคุณ ไม่ว่าเรื่องเล็กเรื่องสำคัญเรื่องอะไรก็แล้วแต่คุณจะมีการเฉลิมฉลองในเร็วๆนี้ การเฉลิมฉลองไม่ได้แปลว่าจะต้องจัดงานปาร์ตี้นะ แต่หมายความว่าเอาเป็นว่ามีข่าวดีเข้ามาในชีวิต สองถ้วยสามถ้วยไม่ธรรมดาวันนี้ ทั้งคู่รักเนื้อคู่และความเฉลิมฉลอง ท่านที่คบกันอยู่มาสักระยะหนึ่งแล้วมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานนะเนี่ย คนที่มีแฟนแล้วมีโอกาสขอแต่งงานกัน คนโสดก็อาจจะได้เพื่อนเป็นแฟน ส่วนคนที่ไม่ได้คิดจะมีคู่ก็จะสมหวังเรื่องอื่นการงานการเงินแบบนี้ Judgment ชัดเจนมากเพิ่งพูดไปเมื่อกี้ไม่ทันขาดคำสมหวังในเรื่องต่างๆ คุณจะได้สิ่งที่ควรได้ทำอะไรได้อย่างนั้น Judgment ไพ่พิพากษาไพ่ของการเรียกว่าจดทะเบียนสมรสก็ได้ หรือการกระทำสิ่งใดๆ ให้เป็นหลักเป็นฐานเป็นหลักเป็นแหล่งนะครับ ถ้าคุณคนโสดไม่คิดเรื่องความรัก คุณจะได้สิ่งที่คุณควรได้ทำดีไว้ก็ได้ดีตามประสงค์ตามที่ต้องการทุกอย่างทำดีได้ดีแบบนี้ ส่วนคนที่คาดหวังเรื่องความรักคนโสดคุณมีโอกาสได้แฟน คนมีแฟนมีโอกาสถึงขั้นแต่งงานจดทะเบียนสมรสจัดเม้นมาไม่เคยผิดหวังในเรื่องความรัก และย้ำเลยว่าถ้าคุณไม่ได้คาดหวังเรื่องความรัก คุณจะประสบความสำเร็จเรื่องอื่นๆอย่างงดงาม แต่ก็นะ หัวข้อนี้ทำนายเรื่องความรักเรื่องการผูกมัดหัวใจเข้ามารักเข้ามาชอบกัน มีโอกาสคบหากันถึงขั้นครองคู่อ้าวหลายท่านจะไปจดทะเบียนสมรสกันเร็วๆนี้หรือเปล่า มาดูกันต่อสิครับ แล้วก็ พลังงานดีงามมาก เขาจะเข้ามามัดใจคุณไม่ให้คุณไปไหนแล้ว จับแต่งงานเลยมั้งเนี่ย <laughs> โอ้เขาทำงานหนักนะ10ไม้เท้า เขาทำงานหนักในความสัมพันธ์ และใบนี้ยังตีความด้วยว่าทำงานหนักในชีวิตจริงด้วยก็ได้ เช่น การทำงานหนักเพื่อ เก็บหอมรอมริบเตรียมเงินนะทำงานทำเงินเพื่อไว้เตรียมความสร้างความมั่นคงของครอบครัวแบบนี้ เอาใจช่วยเขาหน่อย แล้วก็มีอีกความหมายหนึ่งก็คือเขากำลัง ครุ่นคิดนะ อย่างที่กล่าวไปแล้วเตรียมการเป็นอย่างดีเพื่อมาเซอร์ไพรส์คุณหรือมาขอคุณเป็นแฟนขอคุณแต่งงานใดๆก็แล้วแต่ ส่วนกรณีคุณที่ไม่ได้คาดหวังเรื่องความรักคุณจะได้โชคใหญ่เรื่องการงาน แล้วก็ โอ้ย8ไม้เท้า ความพุ่งทะยาน Eight of Wands ก้าวหน้าแน่นอนทำนายเป็น2กรณี คุณที่ไม่คาดหวังเรื่องความรัก การงานคุณพุ่งทะยานมาก งานดีเงินดีตามแน่นอนชีวิตรุ่งเรือง ส่วนคุณที่คาดหวังความรัก คนโสดมีโอกาสได้เพื่อนเลื่อนเป็นแฟน หรือคนที่คุณเล็งๆไว้เขาก็จะตอบรับรักคุณ คิ ตรงกันใจตรงกัน เรียกว่ารักใครชอบใครมีโอกาสสมหวัง คนที่เป็นแฟนกันอยู่แล้วความสัมพันธ์จะสนิทแนบแน่นขึ้นไปอีก จะมีการผูกมัดกันทั้งตัวและหัวใจไม่ให้ไปไหนแล้วตามหัวข้อหวงคุณมากเขารักคุณมากหวงคุณมาก และบางท่านที่คบหากันมานานพอสมควร มีโอกาสถึงขั้นแต่งงานครองคู่ก้าวหน้าพัฒนาไปด้วยกัน ส่วนคนที่มีคู่แล้วถ้าได้ดูคลิปนี้ คู่ของคุณและครอบครัวของคุณจะมีความสุขดี มีความก้าวหน้าเป็นอย่างดีนะครับโอเค เดี๋ยวมาดูใบสรุปส่งท้ายท้ายสุดกันสักหนึ่งใบนะว่าวันนี้ทิศทางความสัมพันธ์ทิศทางของดวงชะตาจะเป็นอย่างไร ขอให้การเสี่ยงทายนี้ช่วยชี้แนะแนวทางนะครับ เขาจะมามัดใจคุณไม่ให้คุณไปไหนแล้ว โอ้โห 9 เหรียญเจริญรุ่งเรืองไปด้วยกัน คู่รักทั้งหลาย ไม่ว่าคุณจะเริ่มต้นรักกันใหม่ๆ หรือรักกันมานานแล้ว คุณจะรักกันยิ่งขึ้น ความรักของคุณจะพัฒนาไปอีกลำดับขั้นหนึ่ง จากเพื่อนเลื่อนสู่แฟนดังกล่าว จากแฟนเลื่อนเป็นคู่รักคู่รักเป็นคู่แต่งงานแต่งงานก็มีลูกอะไรแบบนี้ เบิกบานสำราญใจมีครบครันชีวิตอิ่มหนำสำราญดี ส่วนคนที่ไม่ได้อยากมีความรักคุณจะมีเงินมีทองใช้สุขสบาย อิ่มหนำสำราญด้วยนะครับใบนี้ออกมาสรุปให้9เหรียญล้วนดี ไม่ว่าคุณจะคาดหวังเรื่องความรักหรือไม่ ถ้าไม่คาดหวังเรื่องความรักจะอิ่มหนำสำราญการงานการเงินชีวิตส่วนตัว แต่ถ้าคาดหวังเรื่องความรักอยู่ ความรักของคุณได้เวลาสุขงอมแล้ว รักกันดีๆ ครองคู่กันมีความสุขความเจริญร่วมกันไปนะครับ โอเคครับ ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านและพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ